ตำนานกำเนิดของพระพิฆเนศตามคัมภีร์ศิวปุราณะ เรื่องราวเริ่มต้นจากเหตุการณ์ที่พระนางปารวตีกำลังสรงน้ำอยู่ในตำหนัก พระนางรู้สึกว่าควรมีคนคอยเฝ้าประตูไม่ให้ใครเข้ามาโดยไม่รับอนุญาต จึงใช้ขี้ไคลจากร่างกายของพระนาง ปั้นขึ้นเป็นเด็กชายผู้มีกำลังและรูปลักษณ์สง่างาม พร้อมให้คำสั่งว่า ห้ามใครเข้าไป หากไม่ได้รับอนุญาตจากเรา ต่อมาพระศิวะเสด็จกลับมาและจะเข้าไปหาพระนางปารวตี แต่เด็กชายที่ไม่รู้จักพระศิวะก็ทำหน้าที่ตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด ขัดขวางไม่ให้เข้า แม้พระศิวะจะอธิบายว่าเป็นพระสวามีของพระนาง เด็กชายก็ยังไม่ยอม เกิดการปะทะกัน และแม้พระศิวะจะส่งเหล่าเทพและบริวารมาช่วยสู้รบ ก็ไม่สามารถเอาชนะเด็กชายได้ สุดท้าย พระศิวะทรงพิโรธอย่างหนัก จึงร่วมมือกับพระวิษณุ วางแผนลวงเด็กชาย และใช้ตรีศูลตัดเศียรของเด็กชายจนขาด เมื่อพระนางปารวตีทราบเรื่อง ก็โกรธจัดจนบังเกิดศักติขึ้นมานับร้อย ความโกรธของพระนางสามารถทำลายล้างเหล่าเทพและโลกได้ พระศิวะจึงมีบัญชารีบให้หาเศียรของสิ่งมีชีวิตที่ตายนำหัวมาต่อร่างของเด็กชาย โดยมีเงื่อนไขว่าต้องหันหน้าไปทางทิศเหนือ เหล่าเทพพบช้างป่าตัวหนึ่งที่ตรงกับเงื่อนไข พระศิวะจึงนำเศียรของช้างมาต่อเข้ากับร่างของเด็กชาย แล้วเสกให้ฟื้นคืนชีพ เด็กชายองค์นั้นจึงกลายเป็นเทพผู้มีเศียรช้าง นามว่าพระพิฆเนศ และได้รับการยอมรับให้เป็นพระโอรสของพระศิวะและพระนางปารวตี พระนางปารวตีได้ประทานพรว่า ตั้งแต่นี้ไป พระพิฆเนศจะต้องได้รับการบูชาก่อนเทพองค์อื่นทุกครั้ง ท่านจะเป็นเทพผู้ขจัดอุปสรรค และหากใครไม่บูชาพระพิฆเนศก่อน พิธีกรรมใดๆ ก็จะไม่สำเร็จผล และวันสำคัญที่พระพิฆเนศถือกำเนิดขึ้น คือวันขึ้นสี่ค่ำ เดือนพัฒนบทธมาสหรือเดือนสิบ ซึ่งปัจจุบันเรียกว่า วันคเนศจตุถี เป็นวันที่ผู้ศรัทธาทั่วโลกนิยมเริ่มต้นการบูชาท่าน เพื่อความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณค่ะ